สวัสดีทุกคน วันนี้ยายบ่ได้ออกไปเลี้ยงแพะ วันนี้ไม่ได้ไปเลี้ยงแพะ ตอนค่ำๆจังสิออกไปเลี้ยง <laughs> เอ้า เอ้า อืม มีแพะอยู่หกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มานี่ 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 ชอบไปกวนไก่ มานี่เลย มาเร็วเร็วลูกมา มา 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 นั่นน่ะ คันเพิ่นได้ขั้นน่ะถุยนั่นหักเบิดได้บาดมา เอายา เอายาให้กินหลายกำหรอ แม่ มันจะขาว อันนี้นาแหวะๆคือพ่อ พ่อ พ่อตัวเล็ก โอ้ เหมือนอากาศร้อนจัดเลย แย่งที่กับ กับไก่ผมเห็นบ่ นี่ตัวนี้หนาหักไล่ๆคือเสียหน่อย นี่ท้องก็ละใกล้จะออกแล้ว เจ้าดำ เลี้ยงแพะก็มีความสุขตอนค่ำๆแดดอ่อนๆจังไปเลี้ยงจังแล่นออกจากคอก กินหญ้าในคอกก่อนลูก เดี๋ยว เดี๋ยวแม่จะพาไปกินหญ้าอีก มันแดดอยู่ มันแดดอยู่ มันแดด อืมบ่ อืม ไอ้ตัวนี้ตัวตัวเมียเด่นตัวท้องป่องๆ นี่นี่นี่พ่อพันธุ์เนี่ยทุกคน ทุกคน ทุกคน แฮ่ วันนี้เที่ยว เที่ยวแดด เที่ยวบด อืม มี มี มีแพะท้องอยู่สองตัว อืม ตัวเล็กๆ อืม กินหญ้าบ่เยอะดอกจ้ะ ยายหาหญ้าให้ กินน้อยๆเพิ่นก็อิ่มแล้ว กวนๆไปกวนไก่เห็นบ่ พู้น ไปกวนกัน เอ๊ะ พี่ๆเร็วล่ะเร็วๆ ทางนี้มาทางนี้ อืม เจ้าดำ อืม นี่เจ้าค่อนเจ้าค่อน เอ๊ะ